มีใครรู้จักชวงผีหน่ายหรือเปล่าคะ เขาเป็นขนมอย่างหนึ่งของจีนนะคะ ก็มีที่มามาจากทางแถบกวางตุ้งค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนมากินกัน
你好，来一份原味双皮奶。对，一份。
ก็ได้มาแล้วค่ะ ก็สั่งมาถ้วยหนึ่งนะคะ อันนี้ราคา 5 หยวน 25 บาทเท่านั้นค่ะ ก็จะหน้าตาแบบนี้เลยค่ะทุกคน นี่มันดูแบบย่นๆเนาะ คือชวงผีอะมันแปลว่า หนังสองชั้นนะคะ แล้วก็หน่ายก็แปลว่านม แปลตรงๆก็คือนมที่มีหนังสองชั้น เออ มันแปลกไหม จริงๆก็คือทุกคนสังเกตไหมเวลาเอานมร้อนๆเทแล้วมันจะมีเยื่อข้างบนนะคะ อันนี้ก็เป็นขนมที่เกิดมาจากการทำแบบนั้นแหละ ก็คือเขาจะเทนมไปแล้วรอบนึงเนาะ แล้วก็พอมันขึ้นชั้นเป็นเยื่อข้างบนอะเขาก็จะเทนมออก แล้วก็เอานมนั้นอะไปใส่น้ำตาล แล้วก็ไข่ขาว แล้วก็เอาไปต้มให้ร้อนใหม่นะคะ แล้วก็ใส่ลงไปอีกรอบหนึ่ง เพราะฉะนั้นเขาจะมีเยื่อสองชั้นที่เกิดจากการเทนมสองรอบค่ะ เอาล่ะ มารีวิวรสชาติกัน อร่อยมากจริงๆ คือแบบส้มเป็นคนชอบกินเยื่อๆอะไรแบบนี้ด้วยอะ คือเยื่อข้างบนมันจะแบบลื่นๆนิดนึงนะ อร่อย แล้วก็เนื้อข้างในนุ่มมาก หวานกำลังดีเลยค่ะ แล้วก็แบบหอมนมมาก แล้วแบบ texture คือแบบถูกต้องมากๆค่ะ ทั้งตัวเนื้อข้างในนะคะ จะคล้ายๆเนื้อพุดดิ้งนะ แต่ว่าจะนุ่มกว่า มันจะไม่แบบดึงๆอะ เออ แต่มันจะนุ่มๆ แล้วทุกคนจะเห็นเนื้อตรงกลางมันจะมีความแบบเยิ้มๆ เป็นน้ำๆมากกว่าอะค่ะ แล้วก็เยื่อคืออร่อยมากๆ โอ้ย ประทับใจค่ะ อยากมากินอีกมากๆ แต่ว่ามันไกลแบบไกลมากอะ จากหอส้มมาน่าจะประมาณแบบเกือบชั่วโมงหนึ่ง <laughs> เพื่อของกิน สักวันหนึ่งอาจจะหาเรื่องไปอีก <laughs> ดูสิหมดในชั่วพริบตา